โค้ชอ๊อตเพิ่มอีกตำแหน่งนั่งเก้าอี้บอร์ดผู้บริหาร FIVB ถึงปี 2024 อดีตกุนซือทีมชาติไทย รับแต่งตั้งเป็นบอร์ดผู้บริหารชุดใหม่ของ FIVB จากการประชุม World Congress สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในช่องเรื่องของผม by ช่างยอดนะครับ นายเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรนะครับเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย หรือว่า AVC รับแต่งตั้งเข้าดำรงตำแหน่งคณะกรรมการสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB จากการประชุม FIVB World Congress ครั้งที่ 37 อดีตกุนซือทีมชาติไทย เพิ่งจะได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงยังได้ดำรงตำแหน่งเป็นบอร์ดผู้บริหารของ AVC และยังควบตำแหน่งเลขาธิการของ AVC จากการเลือกตั้งเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคม 2563 ก่อนที่ในการประชุม FIVB World Congress ทางออนไลน์ ที่มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ นายเกียรติพงษ์หรือโค้ชอ๊อตจะได้เป็นหนึ่งในบอร์ดผู้บริหาร หรือคณะกรรมการของ FIVB ซึ่งจะเป็นทีมงานบริหารชุดใหม่ทั้งหมด 26 คน ทั้งนี้ในการเข้ามารับหน้าที่ของกรรมการบริหารของ FIVB ของโค้ชอ๊อตนั้นนะครับ นับว่าเป็นการเข้ามาแทนที่ของเรืออากาศโทชาลิตวงศ์ประเสริฐ อดีตคณะกรรมการบริหารของ FIVB ของชาวไทยนะครับ ที่เกษียณอายุการทำงานและหมดวาระไปในปีนี้นะครับสำหรับในการทำงานของคณะกรรมการบริหาร FIVB ชุดใหม่นี้นะครับ ภายใต้ดร.อาลีกาซาประธาน FIVB คนเดิมที่จะดำเนินงานในวาระปี 2021 นะครับ 2021 ถึง 2024 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับสำหรับโค้ชอ๊อตโค้ชอดีตโค้ชนักตบทีมชาติไทยที่นำทีมชาติไทยไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาหลายตำแหน่งแล้วนะครับ หลายรางวัลแล้วนะครับ ก็ถ้ามีข่าวอัปเดตใหม่ๆ ช่างยอดก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ